เคยเป็นกันปะเวลานัดเที่ยวกับเพื่อน นัดกันสามทุ่มสามทุ่มครึ่งยังไม่มีใครมาพอถามว่าถึงไหน มันบอกว่าใกล้ถึงแล้ว
จะถึงแล้วหาที่จอดรถอยู่
ใกล้ถึงแล้วพ่องกูรู้นะว่ามึงยังแต่งหน้าอยู่ไอ้ที่แจ้งเวลามาเหมือนล่อโจรใครมาถึงก่อนนู่นมึงไปเอาโต๊ะ
มึงเข้าไปเอาโต๊ะมึงเข้าไปเอาโต๊ะก่อนเลย
กูเนี่ยเอาโต๊ะที่สำคัญนะอีคนตั้งเขาเนี่ยแม่งชอบทิ้งพวกเราแล้วดีไม่ดีแม่งเทเอาโต๊ะแล้วไงเอาโต๊ะแล้วเขาก็ต้องยืนเหงา
บ่นอะไรบ่นอะไรถึงแล้วค่ะ ปกติกูเป็นคนไม่ชอบเที่ยวกลางคืนหรอกนะเพื่อนชวนทีไรกูก็โบกมือตลอด
โบกมือไม่ไปอะนะ
โบกมือมาปัดแก้มแป๊บหนึ่งแล้วมึงไปจองโต๊ะได้เลย
อุ้ยนานมากอะ
เฮ้ยก็มาแล้วแต่วันนี้ขอเบาๆนะพรุ่งนี้มีงานเช้าพรุ่งนี้มีงานเช้าอ่ะไหนๆก็มาแล้วถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว อ๋อเดี๋ยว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 กูรู้นะเหตุผลที่พวกมึงมาเที่ยวกันเนี่ยมีอยู่แค่สามข้อเท่านั้นแหละหนีผัวตามผัวแล้วก็หาผัว
อย่างเจ๊อะมาหาผัวแน่นอน
เฮ้ยมึงมึงกูชอบผู้ชายคนข้างๆขอไลน์ให้กูหน่อย
ได้สิ เฮ้ยเธอเธอเพื่อนเราชอบอ่ะขอไลน์หน่อยดิ
เอ้ย แต่เราชอบเธออ่ะเราขอไลน์เธอได้ปะ
งานเช้าวันเราไม่เมา เราไม่เมาเราต้องสู้
แล้วบอกว่ามันจะไม่เมาอ่ะ อีชอวันนี้นะมึงรู้ไหมกูนะ ฮอตมากเลย
ไอ้กูก็ไม่ธรรมดามึงกูมีผู้ชายลากเข้าไปจูบในห้องน้ำ
เขารักมึงหรือมึงรักเขาอีดอกโอ้ยได้
อะไรเจ๊
ผมมึงทำไมมันแห้งและสากอย่างนี้วะเข้าหน้าเข้าตากูหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ๊ยังน้อยผมนี่นะโดนแม่งทุกคืนผู้หญิงอะแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งไม่ค่อยสระผมผมเนี่ยแม่งทั้งแห้งแล้วก็คันด้วยเนี่ยวันไหนอะสระผมกูไม่ว่าแต่ถ้าไม่สระมาสิวกูขึ้น
อะไรไม่เห็นจะรู้เลยเดือนนี้ไปทำสีผมตั้งสี่ครั้งถ่ายงานตั้งสี่หนจะทำยังไงมันก็แห้งกันธรรมดาช่วงเนี้ยแม่งงานผมแม่งก็เข้ามาเยอะทั้งแห้งทั้งแตกแตกกันเดียวไม่พอแยกให้กูอีกสี่เส้นนี่ดอกนึกว่าสี่แยกไฟแดงนึกว่าสี่แยกไฟแดง
โอ๊ยถ้าผมมึงจะทั้งสากทั้งแห้งทั้งร่วงทางเบอร์นี้กูว่ามึงตัดหัวเถอะ
ตัดไม่ได้ตัดไปเดี๋ยวผู้ชายเสียดายตัดไปเดี๋ยวผู้ชายเสียดาย
นี่ถ้าอาการมึงหนักขนาดนี้นะมึงเอานี่ไปใช้ก่อนเลย
อะไรอ่ะยาสีฟันเหรอ
มันเป็นทรีทเมนต์บำรุงผมเทล่าสูตร charcoal เนี่ยมึงต้องลองมันช่วยซ่อมแซมปกป้องและดีท็อกผมแถมลดผมร่วงช่วยผมดกขึ้นแล้วยาวเร็ว
ทำไมผมมึงสั้นอ่ะ
กูไปบวชชีมา
อุ้ยหอมอ่ะหอมไหม
เออ
charcoal เป็นกลิ่นงี้หรอ
เนี่ยมันเป็นกลิ่นของดอกไม้ถ้ามึงทรีทเมนต์ไปนะมึงก็จะกลายเป็นผู้หญิงผมหอมใช้แล้วใช้ได้นานนานหลอดแค่นี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทเอง
ถ้ามันจะทำให้ทั้งนุ่มและหอมแบบนี้ยิ่งดีเขาจะได้นอนหลับสบายจะได้หายคันหน้าแล้วไปคันอย่างอื่นแทน
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want.
ไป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 